ຈັ່ງໃດ
ຍັງອີກ 2,000 พี่น้อง ຍັງອີກ 2,000.
ແລ້ວໄປໄດ້ຈັກພັນນະ?
ແລ້ວໄປເຈົ້າ ແລ້ວໄປໄດ້ 3,000.
ສາມກັບຕົວນີ້ເນາະ.
ສາມກັບຕົວນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຕົວນີ້ບໍ່ທັນແລ້ວ ແລ້ວຍັງບໍ່ທັນໄດ້ ຕອນແລ້ວກໍຄືຕອນຂຶ້ນກະສອບ.
ມັນຖືກມັນ
ໄດ້ແລ້ວບໍ່?
ໄດ້.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມາ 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 ມາກິນພັນມະຂາມ ກິນໝ້ຽງພີ່ນ້ອງ ກິນໝ້ຽງແບບບ້ານໆເຮົາ ກິນໝ້ຽງແບບຊາວໄຮ່ຊາວນາເຮົາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ສະບາຍດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນເດີ. ໄດ້ຍິນສຽງຢູ່ ມັນໄກແດ່ເນາະ. ກ່ອນລົງຕັດເຂົ້າເນາະ ກິນແຈ່ວມະຂາມກ່ອນໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ກິນແຈ່ວດອກພັນ ໝ້ຽງ ໝ້ຽງ
ໝ້ຽງບໍ່?
ມີມະຂາມ ດອກມະຂາມພັນ ມີໝາກຖົ່ວ ໝາກກ້ວຍ.
ອ່ະ ຄຸຍກັນເດີ.
ມີໃບສົມກົບເດີພີ່ນ້ອງ ຜັກຂະແຍງ ບ້ານເຮົາ ຜັກຂະແຍງ ລວກມາໃໝ່ໆ ຕະໄຄ.
ຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກົດໄລກົດຕິດຕາມແດ່ເດີ.
ໃບສົມກົບ ພີ່ນ້ອງ
ທຸກຜູ້ທຸກຄົນເນາະ.
ເຄີຍກິນຢູ່ບໍ່? ຜົມບໍ່ເຄີຍກິນ.
ເປັນກຳລັງໃຈ. ເຂົ້າຜັດບໍ່?
ເຂົ້າມາຜັດ. ລອງເບິ່ງຕິ. ນີ້ເອົາອັນນີ້ໃສ່ ຂາມໃສ່ ແລ້ວກໍເອົານີ້ໃສ່.
ດຽວໄປຊິຜັກອັນນີ້ນຳ
ດຽວໄປຊິຜັກລົງໄປ ຫຼາຍໆ ໃສ່ຜັກກາດຫອມນະ ຜັກຂະແຍງ ຂະແຍງ.
ຂະແຍງບໍ່?
ໃສ່ແລ້ວບໍ່ຜັກຂະແຍງ?
ຍອດ.
ແຊບຢູ່ບໍ່? ແຊບບໍ່?
ຮະ? ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ.
ເອົ້າ
ບໍ່ເຄີຍກິນເລີຍ. ລອງເບິ່ງຈ້ະ. ບອກທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເບິ່ງແຊບບໍ່? ແຊບບໍ່? ລົດຊາດມັນແບບແປກໆເນາະ ມັນບໍ່ເຄີຍກິນ ກິນກ້ວຍຊື່ແຊບບໍ່ລະ? ກ້ວຍມະຂາມ.
ແຊບຢູ່ ພໍກິນຢູ່.
ແຊບບໍ່? ໄດ້ແລ້ວ ກິນ. ນີ້ກໍປະມານ 13 ນາລິກາເນາະ ບ່າຍໂມງ ກ່ອນລົງເຮັດວຽກ.
ใส่กล้วย ใส่ກ້ວຍຢູ່ວ່າໝູ ໃສ່ ບໍ່ໃສ່ກ້ວຍ.
ລອງເບິ່ງ.
ບໍ່ໃສ່ກ້ວຍ.
ເດ້ນະ ຊິກິນເບິດບໍ່ຖັງໜຶ່ງຄັບ.
ພີ່ນ້ອງ ນີ້ເດ້.
ລົບກັບບ່າວສາຍພາກິນເນາະ. ສາດແປກໆແດ່ເນາະ. ເລີ່ມເຂົ້າທີ່ແລ້ວ ຈັ່ງວ່າແຊບແລ້ວມັນ. ຕອນນັ້ນມັນລືມໃສ່ຫຍັງວະ ທັງຕົວກໍໃສ່ຊັ້ນບໍ່? ເຊື່ອມານະ.
ບໍ່ໃສ່.
ເຂົ້າເຮົາກໍຊິຕັດແລ້ວແຫຼະ ເຫຼືອອີກສອງໄຮ່ເນາະ ດຽວຕັດໃຫ້ເບິ່ງ ດຽວຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງຕອນຕັດອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ເຫຼືອອີກແລ້ວ ຮະ ແລ້ວເດ້.
ຍັງ
ຢູ່ໃສ ພວກຂ້ອຍອີຫຍັງ?
ດຽວຈະໃຫ້ສະດາຖ່າຍຕອນຕັດເຂົ້າໃຫ້ເບິ່ງເນາະ.
ມາ ມາ ມາໂລດ ບໍ່ຕ້ອງອາຍກ້ອງດອກ. ມາກິນໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມເບິ່ງຫັ້ນ ນີ້.
ບໍ່ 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 ບັນໄດລົງ.
ຂຶ້ນຄ່ະ.
ມາ ດຽວເຮົາຊິໄປຖ່າຍຕອນຕັດເຂົ້າເນາະ ເບິ່ງຈັກເລັກຈັກນ້ອຍເນາະ ວ່າໄຮ່ສຸດທ້າຍ ອີກສອງໄຮ່ສຸດທ້າຍເນາະ. ໄປເບິ່ງກັນຈັກເລັກຈັກນ້ອຍ ໄປເດີ.
ມື້ຊ້ຳມື້ຊ່ອຍເດີນາ ປາກຫ້ວຍ ຍັງໄຮ່ສຸດທ້າຍ ໄຮ່ດຽວ ສອງເຄື່ອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສອງເຄື່ອງ. ບ່າວສາຍ ພີ່ນ້ອງ ບ່າວສາຍ ບ່າວສາຍກັບພໍ່. ຊິແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງໄຮ່ດຽວ ໄຮ່ສຸດທ້າຍ.
อืม
เอาแล้วมันสู้ลงมัน
มันไม่บ้าที่อยู่แล้วเชื่อพวกมันคือขึ้นไป คือขึ้นไปหา ดอนสูงๆ ว่า
ตัวนี้มันสู้หรอกอาจารย์
เขาเจ้าเขาเนี้ยก็พวกเกี่ยวเดี๋ยวเลย
ต้องเกี่ยว
ที่เดี๋ยวไปต้องเห็นเกี่ยว ถ่ายจังเลย ไปคุณตาขันแดดดูพวกจะไปมัด
อ่ะ
เมื่อหน้าหนอก
ยังไห้เดียวไห้สุดท้าย
เรื่องไอเดีย
ถ่ายสุด หน้าปากหวย นี่ยังไห้เดียวนี่ ตัวตัดได้ยังไห้เดียว ตัวกูหันยังเต็ม <laughs> บ่เห็นว่าจิแล้วยังไห้เดียว
พี่น้องเอ้ย นี่มันจ้าสอบมันสอบมันเป็น
นี่จักสอนี่จัดซองเครื่องมาเลย พ่อลูกลุย
เรียบร้อย ตาย
จะกะ หลังจากตัดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ หอบมาหอบจังซี่เด้อพี่น้อง
สิโลกทรงเสียงแน่บ่
โลกทรงเสียงแน่เด้อพี่น้องเอ้ยแต่บ่งามเด้บ่งามคือเฮาเกี่ยวมือได้ มาตัดเขานี่บ่ได้งามคือเกี่ยวมือได้ ฮุบบ่เบิดแน่ ฮุบผู้เดียวพี่น้องฮุบหอบหอบเขาผู้เดียวได้นี่ มาเด้อเด้อมาหอบตัวนี้เด้อ
ฝนเนาะหอดปลายหน้าเอา
มาซอยเช้าร้านนี่ยังหลายยังหลาย สิให้กินเขาไม่ดอก สิให้กินมะขาม ให้มาซอยเช้าร้านนี่ให้กินเขาไม่ดอกผู้ดอกโป๊ะ เอ้ย เขาไม้นึ่งเขาพันแดง บ่เมื่อยพี่น้องเอ้ยบ่เมื่อย มวนมวน บ่เมื่อยแต่ว่า เน็บแอวอู้คักเว้ย หยุดเอ้ยพอมึง โอ้มือกล่อง เฮ็ดจังไดก็ได้เนาะ นอนก็ได้นั่งก็ได้ เอามักต่ำไหลต่ำมักสูงไหลสูงเด้อแบบนี้เด้อมือกล่องเฮา คักคักคัก ใครอยากจ้างมือกล่องมาจ้างได้เด้อบ่าวใจ จัดให้ ผลพาละเอียด
ພໍແລ້ວບໍ່? ถ่ายต่อบ่ หรือว่าจบคลิปละ? จบคลิปเนาะ
จบคลิปซะ
ฝากหน่อยติ
ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ คลิปนี้กะพอส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ มื้อหน้าสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใหม่เนาะ
ถ่ายใส่กับข้าวกับน้ำนี่แหละเนาะ
ถ่ายไปกับข้าวกับน้ำนี่แหละ เพราะว่าหน้าที่เวียกงานเฮาก็มีแต่ข้าว
ยังอีกจักพัน ท่านผู้ชมนะ
ยังอีก 2,000 พี่น้อง ยังอีก 2,000
เดี๋ยวไปได้จักพันนะ
เดี๋ยวไปได้ 3,000
สามกับตัวนี้เนาะ
สามกับตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้บ่ทันแล้ว แล้วยังบ่ทันได้ ตอนแล้วก็คือตอนขึ้นกระสอบ ตอนนี้บ่ทันแล้ว ตอนแล้วก็อยู่ในกระสอบ สำหรับคลิปนี้ก็ทำอยู่ <laughs> บ่เว้าหลาย ยายห่างพี่น้อง กินข้าวก่อน กินข้าว
กินข้าวใหม่บ่
กินข้าวใหม่ นี่ข้าวใหม่นี่ เก็บกินเลยโลดนี่ ไผอยากกินข้าวใหม่มาโลดนี่นะ สาวหล้านี่ มากินโลดนี่ เก็บกินโลดนี่ ใหม่ๆ นี่ บ่ได้หวงเลยเด้อ มากินโลดนี่ เอามากู้ข้าวซอยก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย